สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ หลายๆท่านนะครับ คุยผมว่า คนสำเร็จกับคนล้มเหลวเนี่ย มันแตกต่างกันตรงไหนครับ แน่นอนครับ ต้องมีแนวคิดนะครับ วิธีการนะครับต่างๆ นานาต้องแตกต่างกันแน่นอนครับ คนสำเร็จเนี่ยก็จะมีแนวคิดของคนสำเร็จนะครับ คนไม่สำเร็จอาจจะมีแนวคิดของคนไม่สำเร็จนะแน่นอนครับ วันนี้นะครับแน่นอนคนแต่ละคนเนี่ย DNA ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ แน่นอน DNA ของคนสำเร็จกับ DNA ของคนล้มเหลวเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแน่นอนครับ คนสำเร็จเขามองไงครับ เขามอง ทุกปัญหานะครับเป็นวิชาแห่งความรู้ เขามองปัญหาเนี่ยเป็นวิชาหรือสถาบันที่จะสร้าง นะครับวิชาที่จะนำเขาไปสู่ความสำเร็จครับนะทุกปัญหาคือคำตอบ ทุกปัญหาคือวิชานะครับ ทุกปัญหาคือสถาบันการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับนะแต่คนล้มเหลวแล้วครับ คนล้มเหลวเขาคิดว่าทุกปัญหานะครับไม่สามารถก้าวข้ามได้ ทุกปัญหาสามารถนะครับไม่ตอบโจทย์เขาได้ ทุกปัญหาเป็นสิ่งที่ เป็นสัมภาระที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขานะครับนะวันนี้ผมบอกว่า คำพูดก็แตกต่างกัน คนสำเร็จคนล้มเหลว คนสำเร็จเขาจะบอกว่าทุกๆ ครั้งฉันต้องเป็นคนที่ทำได้ ทุกๆ ครั้งฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกความคิดนะครับต้องนำสู่ไปสู่ความฝันและอนาคตที่ดีเสมอครับ แต่ คนล้มเหลวนะครับถือคนไม่สำเร็จเนี่ยเขาคิดว่ามันจริงเหรอ มันเป็นไปได้เหรอ มันจะสำเร็จจริงเหรอ นี่ความคิดและมุมมองที่แตกต่างกัน DNA ที่แตกต่างกันครับ วันนี้เราจะทำยังไงครับนะเราต้องดึงนะครับ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะเขาบอกเราต้องดึงศักยภาพของเรามาสู่ความฝันและความสำเร็จในชีวิตครับ แน่นอนครับ ในมนุษย์คนเราเนี่ยครับมีความสามารถมีศักยภาพนะครับ มีความมุ่งมั่นที่จะนำพาตัวเราและครอบครัวไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ทำไมมุมมองความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ แน่นอนครับ คนสำเร็จย่อมสำเร็จเสมอ คนสำเร็จย่อมเรียนรู้และไปสู่ความสำเร็จเสมอนะครับ คนล้มเหลวนะครับก็จะนะครับคิดแต่สิ่งที่ไม่พัฒนา คิดแต่สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ คิดสิ่งที่มันจะสำเร็จจริงเหรอมันจะเป็นไปได้เหรอแน่นอนครับ ความคิดกรอบความคิดคำพูดการกระทำแตกต่างกันครับ เพราะอะไรครับ คนสำเร็จกับคนล้มเหลว ย่อม แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่นะครับ mindset และความคิดที่ไปสู่ความสำเร็จอย่างมืออาชีพนะครับ แล้วมาประสบความสำเร็จนะครับ กับคนที่มีมุมมองและความสำเร็จความคิดคล้ายๆกันครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ